สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะมาเล่าชีวิตวัยเด็กให้ฟัง ตอนเป็นเด็กเราก็อยู่กับปู่กับย่าเด้อ อันนี้เป็นย่าของเรา ตอนนั้นจะอยู่กันหลายคนเลย ตอนเราเป็นเด็ก ก็จะมีบอยแล้วก็พี่ไมค์อีกคนนึง และในบรรดาหลานเราจะเป็นคนที่กินง่ายสุดเลยนะทุกคน คือมีอะไรก็ต้องกินน่ะ ย่าจะทำปลาร้าบอง ส้มผักแล้วก็กับข้าวไว้เยอะเลย แล้วคำสอนของย่าก็คือ มีอิหยังก็กินไป ใหญ่ไปจะได้บ่ลำบาก จะได้บ่อดตาย
แล้วมันก็ใช้ได้ผลนะทุกคน เราเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายมาก แล้วเมื่อก่อนย่าก็เปิดร้านค้า เงินย่าก็จะเยอะมากเลยนะทุกคน แต่ตอนนั้นฉันได้ตังค์ไปโรงเรียนวันละ 5 บาท ในใจก็คือ โอ้ย คือซังยายเฒ่าแท้น้อ คือขี้งกแท้น้อ ถึงจะมีร้านค้าในบ้าน แต่คุณย่าจะให้กินขนมแค่ห่อหนึ่งนะคะ ให้เลือกเอา แล้วสมัยนั้นมันจะมีไอติมวอลทุกคน อย่าฝันว่าจะได้กิน
พี่ชาย
เรานะ พี่ใหม่อะ แกก็จะเอานมโรงเรียนอะไปต้มใส่น้ำตาล แล้วก็ไปแช่ช่องฟรีซ นั่นแหละไอติมของเราคืออร่อยสุดแล้วทุกคนบอยเป็นคนที่กินยากที่สุดเลยนะทุกคน
และ
คือแบบว่ามันจะไม่กินกับข้าวที่ย่าทำอะ มันจะกินไข่เจียวกับต้มมาม่า แล้วเราก็อิจฉามันมากเลยตลอดเวลาลับหลังย่าเราก็จะแกล้งมันตลอด แล้วก็แย่งมันกินตลอด สะใจ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ทุกเสาร์อาทิตย์ย่าก็จะพาไปหาปลาอยู่ในคลองนะทุกคน ย่าเป็นคนที่ว่ายน้ำเก่งมาก แล้วแกก็จะเอาเชือกผูกกับตัวเรานะ แล้วเชือกนั้นก็จะไปผูกกับหม้อใส่ปลาของแกอีกทีนึง แกก็จะไม่พกกับข้าวไปนะ แกก็จะห่อแค่ปลาร้าสับไปกับข้าวเหนียว แล้วก็ไปหากินในข้างหน้า เอิ้นว่าเขาป่านะแหม แล้วก็ว่าไปกินเขาป่าไม่ค่อยแซ่บ เราก็เบื่อมากเลยนะทุกคน เด็กน้อยคนอื่นเขาก็ต้องไปดูโทรทัศน์ดูอะไร แล้วต้องไปหาปลากับย่า แล้วก็ไปกันทุกคนลูกหลาน มีวันหนึ่งเราก็ไปปกตินั่นแหละ เราก็เอาหม้อนะมาลอยน้ำใช่ไหม แล้วก็เอาขาตีน้ำ ช่วงนั้นก็หาไปจนถึงเที่ยงแล้ว ปลาของย่าเรานะได้ครึ่งหม้อแล้วใช่ไหมทุกคน เราจะจมน้ำ เราก็เลยดึงหม้อ ปลาคว่ำหายหมดเหลือนิดเดียว พอย่ากลับมาดู ย่าก็ถามว่าทำไมปลาหายไปไหนหมด เราก็เลยโกหกย่า บ่ฮู้แล้ว บ่ฮู้ บ่ฮู้ มันหายไปไส บ่ฮู้ นั่นแหละทุกคน ย่าจะเลี้ยงหลานแบบแมนๆเลยนะ แล้วก็ฝึกความอดทนหลายอย่าง พ่อกับแม่เราไปทำงานต่างจังหวัด แล้วเราก็ร้องไห้ตามพ่อกับแม่ ย่าเราไม่โอเหมือนคนอื่นนะทุกคน ไม่มีการเข้ามากอด แล้วก็ด่า มึงจะร้องไห้ทำไม พ่อแม่ไปหาเงิน แกก็ด่า แกก็ตีด้วย มีครั้งหนึ่งฝนตกฟ้าร้อง เราเป็นคนที่กลัวฟ้าร้อง เราไปกอดย่า ย่าก็ไม่ให้กอดนะทุกคน แล้วแกก็บอกว่าอดทน จะกลัวทำไม แค่ฟ้า เนี่ยทุกวันนี้เราเพิ่งรู้ว่าย่าสอนให้เราเป็นคนที่มีความอดทน แล้วก็สามารถอยู่คนเดียวได้ ไม่สนใจใคร เป็นคนสันโดษ ทุกอย่างเป็นคำสอนของย่าหมด เราเพิ่งรู้แหละว่าย่าสอนเรามาแบบดีเลย ก็จะมาสารภาพบาปนะ คือตอนเป็นเด็กย่าก็จะว่า เออ มันกินขนมน้อยเนาะ ที่จริงไม่ใช่จ้ะ แอบไปเป็นแพ็คจ้ะ ไปไว้ในห้อง แอบไปเยอะเลย แล้วก็ไปเอาผ้าห่มหุ้มแล้วก็กินจ้ะ เรื่องขโมยเงินย่านี่อันดับหนึ่งเลย เพราะเราคิดว่าย่าเรา พ่อแม่เราส่งเงินมาก็เงินเรา เราเป็นเด็กเนาะ ตอนนั้นด้วยความไม่รู้ ความไร้เดียงสา แต่พอเรียนจบแต่งงานแล้วก็มาขอขมาย่า ก็เล่าให้ย่าฟัง ย่าก็หัวเราะ อย่างนะ ย่าเป็นคนชอบสะสมของ แล้วก็เป็นคนที่หวงของมากเลยนะทุกคน ประหยัดอดออม คือเป็นต้นแบบของผู้หญิงเลย แล้วเชื่อไหมทุกคน พอโตขึ้นมา เราเป็นเหมือนย่าทุกระเบียบนิ้วเลย คำสอนของย่ามันอยู่ในสมองของเราทุกอย่าง แล้วย่าจะเป็นคนที่สอนแบบว่าไม่อวยหลานนะ แล้วก็คือไม่เคยชมหลานตัวเองนะ ตอนเป็นเด็กจนโตจะเรียนได้ที่ 1 ก็ช่าง แกจะไม่เคยชมเลย วันหนึ่งวันที่เราออกรถยนต์เนาะ แล้วเราไปบอกแก เป็นวันที่เราแบบดีใจที่สุดเลยตอนนั้น ย่า อันหนูสิออกรถเด้ หนูสิซื้อรถยนต์เด้ แกก็บอกว่า บ่เชื่อดอก จนกว่ามึงสิมาจอด อย่าขี้คุย บ่เชื่อดอก จนกว่าสิมาจอดไว้หน้าบ้านพุ้นละ กูค่อยสิเชื่อ เพิ่นว่าแบบนี้ พอวันที่เราซื้อรถจริงๆ เนาะ แกก็ชมเนาะ แกก็บอกว่า เออ เก่ง เฮ็ดให้มันได้ เกิดเป็นคนก็ต้องเฮ็ดให้ได้ มีเป้าหมายแล้วก็เฮ็ดให้สำเร็จ ก็คือวันนั้นเราดีใจมาก ย่าชมเรา คือน้ำตาไหลเลยทุกคนตอนนั้นน่ะ คือปลื้มใจอะ แล้วอีกครั้งหนึ่งก็ตอนที่ซื้อบ้าน ตั้งแต่นั้นมาก็คือย่าก็ชมเราตลอดเลย เราก็รู้สึกดีใจว่า เออ สิ่งที่ย่าสอนมาเราเอามาใช้หมดทุกอย่าง อย่างน้อยก่อนย่าจะจากไปจากโลกเนี้ย เราก็ทำให้ท่านภูมิใจได้อยู่เด้อ ที่สำคัญนะ ลูกหลานทุกคนก็คือดูแลตอบแทนย่าดีทุกคนน่ะ เราก็ปลื้มใจตรงนี้ แล้วอีกอย่างก็ตระกูลเราในหมู่บ้านก็จะเป็นตระกูลใหญ่เลย ลูกหลานก็คือเยอะมาก ก็อย่างน้อยก็ดีใจที่ได้เกิดเป็นหลานย่ากับหลานปู่ จะบอกว่าไม่เคยเสียใจย้อนหลังนะ เพราะว่าตอนที่เราเป็นหลานเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ได้ดูแลท่านตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็ลืมเม้าท์มอยนะว่าย่านะจะเป็นคนที่ห่วงพ่อเราที่สุด พ่อเราเป็นลูกชายคนเล็กไง ก็คือเป็นห่วงที่สุด รักสุดอะ ดูออก แล้วทุกคนเชื่อไหม ตั้งแต่ย่าจากไป ย่ามาเข้าฝันเราอะ อาทิตย์หนึ่งอะ สามครั้งสี่ครั้ง มาพูดแต่เรื่องเดิมๆ แหละ บอกว่าเป็นห่วงพ่อ ช่วยพ่อด้วย เป็นห่วงพ่อ เพราะว่าการทำบุญให้ย่าน่ะ พี่ป้าน้าอาเราแกใส่บาตรตลอดไงอยู่บ้าน ย่าแกก็จะมาเข้าฝันแค่เรื่องพ่อนี่แหละ เป็นห่วงลูกชายแกมาก แต่บอกแต่ในความฝันกับย่าไปว่าไม่มีใครช่วยใครได้ นอกจากเราช่วยตัวเราเอง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะทุกคน ก็เอาภาพบรรยากาศงานของคุณย่าเรามาให้ทุกคนดู เราอะเป็นคนที่สนิทกับย่ามาก เพราะว่าอยู่บ้านหลังเดียวกันตั้งแต่เด็กจนโต ตอนนี้ก็คิดถึงย่าก็เลยมาดูคลิปเก่าๆ ที่มีอยู่ในโทรศัพท์ เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีคำพูดของย่ามาให้ทุกคนฟัง สิ่งที่ย่าบอกไว้ตอนนั้น คำพูดสุดท้ายที่คุยกัน เป็นคำที่ย่าพูดแล้วโดนใจเราที่สุดเลย แกไม่ได้อวยพรให้เราว่ารวยว่าอะไรนะทุกคน เป็นคำพูดที่ลึกซึ้งไปถึงหัวใจของเรา เวลาที่เราท้อเราเหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับอะไรต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เราก็จะเปิดฟังตลอด ขอให้ย่าไปสู่ภพภูมิที่ดี ขอให้ย่าเป็นกำลังใจให้หนู มองหนูมาจากบนสวรรค์ รอดูวันที่หลานคนนี้ประสบความสำเร็จและดีขึ้นไปเรื่อยๆ ย่าเป็นกำลังใจให้หนูด้วยเด้อ เอาใจช่วยหลานคนนี้ด้วย
หนูจะทำหน้าที่ของหนูให้ดีที่สุด จะเป็นคนที่ขยันและอดทนเหมือนย่า จะหนักเอาเบาสู้ ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้หนูได้เกิดเป็นหลานย่าอีกเด้อย่า
พรก่อน
พรก็บ่มีหยังแล้ว
เอาก็ขอพร
มีแต่ว่าให้อยู่ดีมีสุข อย่ามีทุกข์มีโศก อย่ามีโรคมีภัย
สาธุ
ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ให้อยู่ดีกินหวาน
สาธุ